สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ คันนี้ก็ คันที่สี่ของวันนี้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Honda Wave หนึ่งสองห้า นะครับ ตัว ล้อแม็กสีดำใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ตอนนี้นายช่างของเราก็กำลังตรวจเช็คนะฮะใส่ตะกร้าใส่กันลายนะครับ วันนี้มาอัปเดตราคาให้นะฮะทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะ ร้านบุรีรัมย์ยนตการสาขาอำเภอกระสังนะฮะ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า สีดำใหม่นี่สวยนะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัว สองพันยี่สิบห้า นะครับ ตัวนี้เนื้อสีก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ เนี่ย เนื้อสีก็จะเป็น สีดำด้านนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็น ออกสีทองทองนะฮะแต่ว่าคันนี้นี่จดทะเบียนนี่จะเป็นสีดำน้ำตาลนะครับ ก็มีให้เลือกอยู่สีสีนะฮะก็จะมีสีดำน้ำตาลนะครับ สีเทานะครับ สีเขียวนะฮะแล้วก็สีขาวนะครับ สีเขียวกับสีขาวนี่จะเป็นสีเงานะฮะส่วนสีดำ กับสีเทานะฮะก็จะเป็นสีด้านนะครับเนี่ย ส่วนราคาก็เท่ากันเลยนะฮะ ราคาเงินสดตอนนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทนะครับ อันนี้ก็คือราคาล่าสุดนะครับ ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อย นะครับ ราคานี้รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ส่วนเงินผ่อนนะฮะสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะฮะอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ก็ สามารถดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับออกรถได้เลยนะครับ ค่างวดส่งยาวสุดได้ถึง สี่สิบแปด งวดนะครับ สองพันแปดสิบ บาทนะครับ สี่สิบแปด งวดนะครับ อันนี้ก็ตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังใส่กันลายแล้วก็ใส่ตะกร้านะครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกจน้ำมันนะฮะระยะทางแล้วก็ตำแหน่งบอกเกียร์นะครับ ตอนนี้นายช่างของเราก็กำลัง ติดตั้งตะกร้าหน้านะฮะเวฟหนึ่งสองห้านี่ตะกร้าหน้านี่ใส่ยากนิดหนึ่งนะฮะ นี่ฮะใส่ยากมากนะครับ ไม่เหมือนร้อยสิบนะร้อยสิบนี่ใส่ง่ายนะครับ เนี่ยสำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีดำนะฮะสีนี้สวยนะครับ ตัวนี้ระบบไฟนี่จะเป็นไฟหน้ากับไฟท้ายนะฮะ ก็จะเป็น แอล อี ดี นะส่วนไฟเลี้ยวนี่เป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับ สำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า นี่อัตราประหยัดน้ำมันอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลต่อลิตรนะครับ เติม หนึ่งจุดสี่ นี่ขับได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลนะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda บุรีรัมย์ยนตการสาขาอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะราคาเงินสด ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทนะครับ ราคานี้รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อย นะครับ ส่วนเงินผ่อนก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ ดาวมากก็ส่งน้อยนะครับ ดาวน้อยก็จะส่งแพงนะครับ แต่ว่าค่างวดนี่สามารถส่งยาวสุดได้ถึง สี่สิบแปด งวดนะครับ เอกสารในการออกรถก็บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ สองพันแปดสิบ บาทนะครับ สี่สิบแปด งวดนะครับ หรือว่าจะส่งสั้นกว่านี้ก็ได้นะครับ หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปีนะฮะ หรือว่ายาวสุด สี่ ปีก็ได้นะครับ เงินดาวก็แล้วแต่ลูกค้าจะดาวมากกว่านี้ก็ได้นะครับ บัตรใบเดียวนะครับออกได้เลยนะฮะสำหรับท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า ตัวนี้ก็จะเป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็ไลน์นะฮะ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นี่ โทรมาสอบถามได้นะฮะหรือว่าจะแอดไลน์เข้ามาสอบถามก็ได้นะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะ เงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัวล้อแม็ก สีดำน้ำตาลใหม่สวยมากนะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีดำออกด้านๆนี่ สีนี้สวยมากนะครับนี่ฮะ อันนี้ก็คือราคาเดือนมิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อย บาท ราคานี้รวมจดทะเบียนเลยนะครับ นี่ฮะสวยงามเลยนะฮะคันนี้ก็รถผลิตวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ส่วนวันนี้ก็วันที่สี่นะฮะก็ขายได้แล้วนะครับผมนะ ตอนนี้ขายดีนะสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า นะฮะขายดีมาก วันนี้ก็ปล่อยคันนี้ก็ คันที่สี่ของวันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อไปนะฮะ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆนะครับ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับ